โอเคทุกคนคือวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องที่เราดองมาทั้งหมด 1 เดือน วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 เมษายนเนาะที่เราเลือกที่มาเปิดวันที่ 30 เมษายนเพราะว่ามันเป็นช่วงกิจกรรมของวัน Easter มันจะหมดวันที่ 30 เมษายนพอดีที่ว่าเป็นที่ให้อัพการ์ดแล้วก็จะได้ไอคอนของ Easter มานะทุกคน แล้วคือแต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีการ์ดออกมาให้เราเอาไปอัพนะทุกคน เราอัพเนี่ยเราก็ลุ้นว่าเราจะได้บทของ Easter ครบหรือเปล่า เพราะว่าบางบทเราก็จะไม่ได้นะ ตอนนี้ก็คือมีอยู่ 54 กล่องจากที่ดองมา 1 เดือน โอเค งั้นเราเลือกเป็นเปิดทั้งหมดหรือว่าทีละอันดี งั้นเอาเป็นทั้งหมดดีกว่า ถ้าทีละอันนี่มันจะช้าเนาะ โห ทุกคน ออกมาเร็วมากคือ ตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าเราได้อะไรบ้าง โอ้โห ทุกคนแล้วดูเงินเรา ทุกคนดูเงินเราดิ ตอนแรกเรามีน่าจะประมาณ 400 นะ ตอนนี้เงินเราขึ้นมา 3,000 เลยทุกคนดูดิ เห็นปะ ออกดีกว่าทุกคน นี่ประกาศกิจกรรม Easter ทุกคนแล้วก็เปิดมาแล้วนะ Happy Easter นี่ทุกคน นี่ไอคอนมันก็จะมีประมาณนี้เนาะ มีของอะไรอะระเบิดกับของคนพาลแล้วก็สอสออันแรกคือเราไม่รู้ว่าบทอะไร มองไม่ออก โอเคทุกคนงั้นเราไปอัพการ์ดเพื่อที่จะได้ไอคอนของกิจกรรม Easter ดีกว่าเนาะ เราจะอัพเป็นระเบิดทองแล้วกันทุกคน แต่ว่าการ์ดม่วงของเราน่าจะไม่พอที่จะเป็นสีทองนะ เดี๋ยวเราจะอัพเป็นของถูกสาปให้เป็นสีม่วงเพิ่มนะ จะได้เป็นระเบิดสีทอง โอเค งั้นเราไปอัพการ์ดของถูกสาปกันดีกว่าทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือเราเลือกการ์ดครบแล้วนะ ที่จะอัพของผู้ถูกสาปเนี่ยเป็นการ์ดม่วง โอเค เดี๋ยวเราจะทำการอัปเดตกันเลยทุกคนปึ๊บนี่มาแล้ว โอเค เป็นสีม่วงแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการอัพของเพลิงหรือว่าระเบิดกันเลย เพื่อให้เป็นสีทองเนาะ โดยการเอาการ์ดม่วงพวกนี้แหละที่เราอัพเนี่ยมารวมกันจะได้เป็นการ์ดสีทอง โอเค เพลิงทองมาแล้วทุกคน งั้นการ์ดที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการอัพให้หมดเลยทุกคน
ลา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 เฮ้เฮ้เฮ้ลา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  ลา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 
โอเค ทุกคนตอนนี้ก็คือเราอัพจนการ์ดหมดแล้วนะทุกคน เหลือการ์ดเทาแค่2ใบก็คืออัพต่อไม่ได้แล้ว งั้นเราเข้าไปดูไอคอนกันเลยทุกคนว่าเราได้ไอคอนของกิจกรรม Easter เนี่ยได้อะไรมาบ้าง บางทีบางไอคอนเนี่ยเราก็ไม่ได้ บางไอคอนเราก็ได้มานะ โอเค ตอนนี้เราก็กดเข้ามาแล้ว กดไปที่ไอเทม แล้วก็กดไปที่ไอคอน โอเค นี่ทุกคนไอคอน เราได้เป็นผู้รักสันติมานะ แล้วก็ โหทุกคน ระเบิดทองแล้ว <laughs> ที่เราอยากได้ อันนี้ก็จะเป็นไอคอนของ Easter เป็นระเบิดไอคอนของ Easter อันนี้ก็จะเป็นหมาป่าหวานล้อมเนาะ ส่วนไอคอนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นไอคอนของนักวิเคราะห์เนาะ แล้วก็ข้างล่างที่เป็นชุดสีชมพูนี่ก็จะเป็นไอคอนของผู้ก่อกบฏ เราก็จะได้มาประมาณนี้นะทุกคน ส่วนไอคอนที่เราไม่ได้นี่น่าจะเป็นสอสอปะ สอสอแล้วก็คนพาลนะ ตามที่เราจำได้ก็น่าจะประมาณนี้ หรืออาจจะมีอีกแต่ว่าเราจำไม่ได้ งั้นก็จบไปแล้วสำหรับการเปิดกล่องที่เราดองมาทั้งหมด1เดือน แล้วก็การอัพการ์ดของกิจกรรม Easter ก็ไม่มีอะไรมากอะ โห รู้สึกว่าคลิปนี้มันสั้นมากทุกคน ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ติดตามด้วยนะ